โอเคสปาร์ี้เอฟซีเบนหนึ่งทุกคนเนาะคลิปนี้อาจะมาลินหนึ่งหนึ่งกับทามาร์ตเนาะทุกคนเนาะอ่าก็ถือว่าเฮ็ดคลิปลงไปว่าอยากเจอกับทามาร์ตสุดท้า,ายแล้วก็ได้อ่ามาเจอกับผู้นี้เนาะทุกคนเนาะการลอติดตามาเานา,า,อบบอนาะทุกคนเนาะว่าเราเสีเอาชนะเขาได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะพายท่ว่าลินทามาร์ตโหเนาะพายที่คิดว่าจะเอาชนะดาดายกับมาลองเบิ่งได้มาลองได้เนาะทุกคนเนาะลินบ่มีกฎกติกาเออบ่มีต้องอะเงาะละแงะว่าเออลินแบบอือแบบก็เชื่อว่าแล้วแบบมือบ่คือเด็กน้อยหต ไพธีเฮ็ดเนี่ยได้คูซึกว่าตัวเองชนะกับเฮ็ดไปโลยนะทุกคนน้องบอตองสล็อตซีเลียนว่าอาลินเนี่ยนะเนี่ยนี่นะแบบว่ามันบ่มหักขนาดเนี่ยนะทุกคนอ่าไพที่เขามาแล้วนะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมครับไปกดติดตามสองยูทูบนะทุกคนนะทีน่ะโปรไฟล์ติดต่อซองนี่ทุกคนอ่าเขาไปแล้วก็จะไม่เห็นหลุมโลกโกยูทูบนะทุกคนเนาะแล้วก็กดเขาไปติดตามเลยนะทุกคนนอ่าบอาแล้วยางทุกคนเขามาเบิ่งในเกมกันเลยนะทุกคนเนาะเพื่อเป็นการสึกส่่่าาาาาเเเเเเี <c oughs> ี <c oughs> also, ียยยวววววลลนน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 นะะทุุกกกกกกคคฮบบบิงงตออัััมด้จ วิเจ็ดทุกคนเอามาทางป่าทุกคนถูกโอ้โหมัดเดียบเกือบแตกทุกคนขออีมัดหนึ่งทุกคนว่าจะได้จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าฮากเก็บเราไปได้นุคนเหลือหยุดแหลกไปเนาะทุกคนเนาะาตัดมาเบิรงอีกจังหวะนี้ทุกคนเราสียเอาลือบอทุกคนเอามาจังหวะนี้เราโดดออกมาโอ้โหเขาถูกเกือบแตกทุกคนมาจังหวะนี้เราเปลือนตีขึ้นมาทุกคนเฮานี้จังหวะนี้จังหวะนี้บอลหลอดเนาะทุกคนเนาะโอ้โหถือว่าเราก็ะเก็บเราไปได้ทุยถือว่าเราก็ะเก็บเราไปได้เนาะทุกคนสสกกออออนนนีี้้้ลลลววทคโหหห่่่าาาาดยยบบเม โตรแรงเนาะทุกคนท้องภาคที่คิดว่าอาจจะลินอ่าเอาสนะอด,าดาัตได้กับมาเจอกับเบโอหนึ่งได้เนาะต้องนะมาบนนักการจังหวะนี่เนาะทุกคนเขาเปิดดันตีไปเลยทุกคนบอโห้กัลละเสิเอาหรือบอเนาะทุกคนรอที่ตาเบิงจังหวะนี่เนาะทุกคนเขาเวีสิบสองสลับสกอตตอนนี้กับสองหนึ่งไปแล้วเนาะทุกคนมาบนนักการจังหวะนี่ทุกคนจังหวะนี่เขาลินเอาแค่น้อยจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเขาถูกเราแบบสองมัดซ้ำมัดแตกเองเนาะทุกคนมันจะเกินไปนะเบิงเหลือเขาจะบนลงเลยทุกคน เออมันยจกเกินไปนะดอกเตอร์ตาตัดไม่จังหวะนี่นะทุกคนนะเปิดอันตีบินเข้าไปเลยจังหวะนี่ว่าจะได้ทุกคนเปิดน้ำกันจังหวะตู้บโอ้โหซองมัดหลวงนะทุกคนมันยจกเกินไปนะดอกเตอร์มันยจกเกินนะนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ากุดแรงเลยนะทุกคนว่าถูกซองมัดแตกมาจังหวะนี่ทุกคนเปิดอันตีเข้าไปอีกจังหวะนี่เล่าเขาในปอมทุกคนโอ้โหกดอันตีออกบอท่านทุกคนก็คือมันโซลสักกระตุกเนาะเมื่อกี้นี่จะดนจังหวะนี่เกือบบอเลาะเนาะทุกคนกดอันตีออกเกือบ่่ทุกคนนไปแล อีจักหน่อยจังหวะนีิทุกคนเราก็ลมืดอันตีคนละเลยนะทุกคนเบนน้ำกันจังหวะนี่จังหวะนี้ก็ปูมโอ้โห้โองมัดหลวงเลยเนาะทุกคนมันอยากเกินไปนะทุกคนเบนจังหวะผาบสายน้องกันทุกคนบอกเลยว่าขุดแรงเลยเนาะทุกคนซองมัด แบบยุบเลยทุกคนเออยุบแบบพักหนึ่งนี่ทุกคนนะ่ะการชิฮูนะ้เนาะพักหนึ่งมันเป็นยังไงทุกคนแรกๆแต้มั่ก็ลายนะทุกคนอเวลาหนึ่งแล้วมันก็ยุบลงเนาะทุกคนเบิร์นก็จาวาดทุกคนซองมัดยุบเลยนะทุกคนมันจกเกินนะนะดอกเตอร์เกินไปหัวนะเออมาจาวาดทุกคนเปิดนันตีบินเขาไปอีจาวะดนี้เม่เบิร์นเัื่อไห่าวนี่เราเสียเอารือบอทุกคนโอ้โหเราก็ยืนรอเลยเบิร์จาวานี่เราเปิดนันตีขึ้นมาจา,ว,าวเปิดด้วยแแกนจวนี่เราเกือบปคนโออหถืว่าแบบ โอ้โหมันจะเกินนะนะทุกคนเออเหลือนหอยบรงเลยนะทุกคนท้องที่คิดว่าถา้ามาาะนะัดเจ้าสนะดาดใดก็มาเจอเกับเบนนหนึ่งใหทุกคนมาจังวันนี้เขาปะนปอมเลยจังวันี้ว่าจะได้คนโอ้โหลักกํลังนี้ทุกคนเปิดด้นตีบินเขาไปจังวัดอีกบอลน,นาหล่อนะทุกคนโอ้โหมาจังหวันีกตูมเหียบหล่อทุกคนโอ้โหระด่งออกมานะทุกคนเนาะดงมหากระปั่นทุกคนแีนก,ก็ลงมิจตาวเรียบหลออเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้สกอห้ากระดาบอยน่ จังหวัดนี้ตูมเรียบร้่อทุกคนโอ้โหถือว่าเขากเก็บเราไปได้เนาะทุกคนเนื้อถี่ไปตอนนี้ก็ไดอยู่อ่าเก่าคิวแล้วนะทุกคนตอนหนึ่งคิวนะทุกคนมาเบิร์นก็จังหวัดทุกคนโอ้โหตูมเรียบร้่อทุกคนโอ้ย่างย่งยงทุกคนถูกซองมาบินออกมาจังหวัดนี้เปิดดนตีบินเข้าไปจังหวัดนี้ว่าจะได้ตูมตูมขออยู่บวัดนึ่ทุกคนเรียบร้่อทุกคนโอ้โหถือว่าเขาเก็บเราไปได้เนาะทุกคนมันยังเกินไปนะดอกเตอร์มันยังเกินนะนะเออเกินไปัวนะ เอามาจาังหวะนี้ทุกคนกับปดนั้นตีบินเขามาทุกคนผากกนเสียงแหบไปแล้วทุกคนเนาะ มาเจ้าหนี้วิ่งออกจากน้อยทุกคนกดกดสกิลหนึ่งไวทุกคนเราเปิดดนตรีขึ้นมาเจ้าหนี้ตูมเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าสกอร์ตอนนี้ก็ไดอยู่สิบเอ็ดคิวเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าจบลงไปนะทุกคนเราพยายามบังคีนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบโนหนึ่งหนยเด้อทุกคนอ่าสำหรับเครื่องที่ว่าลินกับมังกี้นี่ก็ตามนี้เลยนะทุกคนเนาะกับบมีอินยังมากมายทุกคนขึ้นกับสเต็ปการลินของคนเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับสกอร์เฮาก็ไดอยู่เาอว่าอ่าสิบนกัเนนนาาะะทุกคเขอบใจที่ซัพพอร์ต